ตอนที่สี่ค่ะก็จะเป็นเรื่องของสภาพการจ้างและการทำงานนะคะ ซึ่งในตอนที่สี่นี้นะคะก็จะมีทั้งหมดเนี่ยสามเรื่องนะคะเอ่อเรื่องที่ สี่จุดหนึ่ง จะเป็นเรื่องของวันและเวลาทำงานนะคะ สี่จุดสอง เป็นเรื่องของวันหยุดและวันลา สี่จุดสาม เรื่องของค่าจ้าง ค่าล่วงเวลา ค่าทำงานในวันหยุด และค่าล่วงเวลาในวันหยุดตอนที่ สี่จุดหนึ่ง ค่ะวันและเวลาทำงานนะคะสำหรับวันและเวลาทำงานก่อนที่จะพูดถึงวันทำงานนะคะขอพูดในเรื่องของวันหยุดประจำสัปดาห์ก่อนเพราะว่าก็มีผลในการกำหนดวันทำงานปกติเช่นเดียวกันนะคะวันทำงานปกติเราก็ต้องดูจากมาตรา ยี่สิบแปด ในพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนะคะก็กำหนดเอาไว้นะคะในเรื่องของวันหยุดประจำสัปดาห์นะคะว่าให้นายจ้างเนี่ยนะคะจัดให้ลูกจ้างมีวันหยุดประจำสัปดาห์นะคะสัปดาห์หนึ่งไม่น้อยกว่าหนึ่งวันโดยวันหยุดประจำสัปดาห์นั้นนะคะต้องมีระยะห่างกันไม่เกินหกวันนะคะนายจ้างและลูกจ้างอาจตกลงกันล่วงหน้ากำหนดให้มีวันหยุดประจำสัปดาห์วันใดก็ได้นะคะกรณีที่ลูกจ้างทำงานโรงแรมนะคะงานขนส่งงานในป่า งานในที่ทุรกันดารนะคะหรืองานอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวงนะคะนายจ้างและลูกจ้างอาจตกลงกันล่วงหน้าสะสมวันหยุดประจำสัปดาห์และเลื่อนไปหยุดเมื่อใดก็ได้แต่ต้องอยู่ในระยะเวลาสี่สัปดาห์ติดต่อกันรายละเอียดของวันหยุดประจำสัปดาห์เราจะพูดในตอนที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับวันหยุดและวันลาอีกทีหนึ่งนะคะแต่ว่าที่นำขึ้นมาพูดก่อนเนื่องจากว่ากฎหมายในมาตรา ยี่สิบแปด เนี่ยนะคะกำหนดไว้ว่านายจ้างเนี่ยจะต้องให้ลูกจ้างเนี่ยได้หยุดประจำสัปดาห์อย่างน้อยๆเนี่ยสัปดาห์ละหนึ่งวันซึ่งหนึ่งวันนั้นนะคะกฎหมายไม่ได้ระบุนะคะว่าเป็นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ไม่ได้กำหนดว่าเป็นวันใดแต่ว่าให้นายจ้างเนี่ยสามารถกำหนดได้ค่ะแต่กำหนดเนี่ยวันหยุดประจำสัปดาห์ต้องมีระยะห่างกันไม่เกินหกวันดังนั้นเนี่ยสรุปสั้นๆก็คือวันทำงานปกตินะคะที่นายจ้างจะกำหนดให้ลูกจ้างทำงานปกติก็คือทำงานติดต่อกันหกวันต้องได้หยุดอย่างน้อยหนึ่งวันดูจากมาตรา ยี่สิบแปด แล้วนำมากำหนดเป็นวันทำงานปกตินะคะนะคะว่าทำไมบริษัทส่วนใหญ่ที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยทำไมถึงกำหนดวันทำงานปกติเนี่ยสัปดาห์หนึ่งเนี่ยหกวันหยุดหนึ่งวันสัปดาห์หนึ่งเรามีเจ็ดวันทำงานหกวันหยุดหนึ่งวันแต่ว่าหยุดหนึ่งวันนั้นนะคะอยู่ที่นายจ้างและลูกจ้างตกลงกันค่ะล่วงหน้านะคะว่าจะให้วันใดนะคะเป็นวันหยุดประจำสัปดาห์นะคะจะเป็นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ได้หมดนะคะในสัปดาห์นั้นนะคะทำงานติดต่อกันไม่เกินหกวันได้หยุดหนึ่งวันนะคะเป็นอย่างน้อยดังนั้นเนี่ยที่เป็นอย่างน้อยเนื่องจากว่า มากกว่านั้นได้ สัปดาห์หนึ่งอาจจะหยุดมากกว่าหนึ่งวันก็ได้นะคะ บางแห่งเนี่ยสถานประกอบกิจการบางแห่งก็กำหนดวันหยุดประจำสัปดาห์ไว้สองวันนะคะ อย่างเช่นที่เห็นกันส่วนใหญ่ก็ทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ได้หยุดวันเสาร์อาทิตย์นะ หรือว่าถ้าหยุดหนึ่งวันส่วนใหญ่ก็จะทำงานวันจันทร์ถึงวันเสาร์หยุดวันอาทิตย์อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการกำหนดวันทำงานปกตินะคะ ของสถานประกอบกิจการทั่วๆไป แต่ในกรณีของ กิจการลูกจ้างที่เป็นงานโรงแรม งานขนส่งงานในป่างานธุรกันดารหรืองานอื่นตามที่กำหนดในกระทรวงนะคะ นายจ้างลูกจ้างอาจตกลงกันค่ะกำหนดล่วงหน้าสะสมวันหยุดประจำสัปดาห์หรือเลื่อนไปหยุดเมื่อใดก็ได้ แต่ต้องอยู่ในสี่สัปดาห์นั่นหมายถึงว่าในเดือนนึงนะคะ สะสมวันหยุดได้นะคะ อันนี้ก็จะต้องว่ากันไปตามประเภทกิจการของงาน แต่ถ้าเป็นกิจการทั่วๆไปนะคะ ก็สัปดาห์หนึ่งได้หยุดอย่างน้อยๆนะคะ สัปดาห์ละหนึ่งวันนะคะ ทำงานปกติก็จะเป็นเอ่อหกวันนะคะ ไม่ ไม่เกินหกวันนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของวันทำงานปกติ ดังนั้นเนี่ยวันและเวลาทำงานปกติจึงหมายความว่าวันและเวลาที่กำหนดให้ลูกจ้างทำงานตามปกติ ซึ่งการที่กำหนดให้ลูกจ้างทำงานปกตินี้นะคะ ก็จะเป็นเงื่อนไขของการจ้างหรือการทำงาน ซึ่งเป็นสภาพการจ้างงานที่เกิดขึ้นจากการตกลงกันระหว่างนายจ้างและลูกจ้างนะคะ ว่าจะกำหนดวันและเวลาทำงานปกติในลักษณะใด แต่ว่าก็ต้องสอดคล้องตามที่กฎหมายได้กำหนดเอาไว้นะคะ เช่นอย่างที่กล่าวไปแล้วว่าในวันทำงานปกติก็คือทำงานไม่เกิน เอ่อ หกวันนะคะ แล้วก็มีวันหยุดประจำสัปดาห์หนึ่งวัน ในส่วนของเวลาทำงานปกติก็จะมีกำหนดเอาไว้ในพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนะคะ อยู่ในมาตรา ยี่สิบสาม นะ ซึ่งในที่นี้จะกล่าวไว้ดูว่า เอิ่ม อย่างมาตรา ยี่สิบสาม วรรคหนึ่งนะคะ ก็จะระบุว่าให้นายจ้างเนี่ยประกาศเวลาทำงานปกติให้กับลูกจ้างทราบนะคะ โดยกำหนดเวลาเริ่มต้นและเวลาสิ้นสุดของการทำงานแต่ละวันของลูกจ้างได้นะคะ ไม่เกินเวลาทำงานของแต่ละประเภทงานตามที่กำหนดในกฎกระทรวงนะคะ แต่วันหนึ่งต้องไม่เกิน แปด ชั่วโมงนะคะ ซึ่งในกรณีที่เวลาทำงานวันใดนะคะ น้อยกว่า แปด ชั่วโมงนะคะ นายจ้างและลูกจ้างจะต้องตกลงกันค่ะ ให้นำเวลาทำงานส่วนที่เหลือนั้นไปรวมกับเวลาทำงานในวันทำงานปกติอื่นก็ได้ แต่ต้องไม่เกินวันละ เก้า ชั่วโมง และเมื่อรวมเวลาทำงานทั้งสิ้นแล้ว สัปดาห์หนึ่งต้องไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะเว้นแต่งานที่อาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพและความปลอดภัยของลูกจ้างตามที่กำหนดในกฎกระทรวง ต้องมีเวลาทำงานเนี่ยกรณีที่เป็นงานที่เสี่ยงต่อสุขภาพหรือความปลอดภัยของลูกจ้างนะคะ เวลาทำงานก็คือวันหนึ่งต้องไม่เกิน เจ็ด ชั่วโมง แล้วก็เมื่อรวมกันแล้วเนี่ยทำงานทั้งสิ้นแล้วเนี่ยสัปดาห์หนึ่งต้องไม่เกิน สี่สิบสอง ชั่วโมงนะคะ อันนี้เราในส่วนของเวลาทำงานปกติก็จะมีระบุเอาไว้ในมาตรา ยี่สิบสาม วรรคหนึ่งนะคะในส่วนงานที่ อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพและความปลอดภัย ซึ่งที่กำหนดเอาไว้นะคะ เป็นงานประเภทที่จะต้องทำงานใต้ดิน หรือว่างานที่เกี่ยวกับกัมมันตภาพรังสี งานเชื่อมโลหะ งานขนส่งวัตถุอันตราย งานผลิตสารเคมีอันตรายเป็นต้นนะคะ เหล่านี้นะคะ ก็จะอาจจะกำหนดเวลาทำงานวันหนึ่งเนี่ยค่ะ กฎหมายกำหนดไว้แล้วนะคะ ว่าเป็นงานที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพและความปลอดภัย ก็วันหนึ่งก็ไม่เกิน เจ็ด ชั่วโมง เมื่อรวมกันแล้วไม่เกิน สี่สิบสอง ชั่วโมง แต่โดยกิจการทั่วๆไปนะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยค่ะ ก็จะกำหนดเอาไว้ที่วันหนึ่งไม่เกิน แปด ชั่วโมงนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของเวลาทำงานปกติตามมาตรา ยี่สิบสาม วรรคหนึ่ง
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน